สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงรายการเรื่องเล่าจากเรา เดี๋ยวเราเอ่อมาพูดเกี่ยวกับ topic เกี่ยวกับการออกมาอยู่คนเดียวหรือการมาออกอยู่หอของเด็กมหาวิทยาลัยกันค่ะเอ่อซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้พิธีกรมาแค่คนเดียวนะคะนั่นก็คือดิฉันนะคะ บี จี ค่ะ แล้วก็ได้แขกรับเชิญมาคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคุณเอื้อยค่ะ ยินดีต้อนรับคุณเอื้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอื้อยนะคะ
ค่ะ อันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะคุณเอื้อย
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วง topic การอยู่หอ ซึ่งคุณเอื้อยน่าจะมีประสบการณ์ด้านนี้มานานพอสมควรนะคะใช่
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่มหาลัยเราก็ประมาณ สาม ปีแล้ว ณ ปัจจุบัน
อืมงั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงที่สองช่วงคำถามกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าขอถามคำถามคุณเอื้อยเลยนะคะ ในการที่คุณเอื้อยเลือกที่จะมาอยู่หอเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรล่ะคะ
ก็เราเรียนอยู่ไกล เราอยู่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วเรียนมาอยู่อุบล เราก็ต้องมีการอยู่หอในการเรียนมหาลัย
อืม
อย่างงี้ค่ะ
อ๋อซึ่งที่เรามาอยู่นี่ก็เพราะว่ามันด้วยระยะทางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าถ้าแบบว่าอ่าการเช่าหอของคุณเอื้อยเนี่ยคุณเอื้อยมีวิธีการเลือกหอยังไงล่ะคะ
อันดับแรกก็คืออยู่ทางบ้านน่ะค่ะ ทางบ้านเขาตั้งเกณฑ์ไอ้นั่น หอมาประมาณว่า เออ ได้ประมาณ สามพัน
อ๋อตั้งราคาตั้ง่
นะได้เดือน ใช ได้เดือนประมาณเดือนละ สามพัน นะ แล้วก็ให้เราหาหอเองค่ะ อย่างแรกก็คือที่เราจะหา ก็คืออยู่ตาม อยู่ในงบ แล้วก็อยู่ใกล้มหาลัย เดินทางสะดวก แล้วก็ปลอดภัยค่ะ เราเป็นผู้หญิงก็อาจจะอยู่หอหญิงล้วนถึงจะมันปลอดภัยดีค่ะ
อ๋อ อือหือ อ๋ออันนี้ต้องดูย่านด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเวลาเลือกอะไรเงี้ยเราได้ดูแบบพวกค่าหน่วยน้ำหน่วยไฟไหม
ดูค่ะ เรา ตอนเราจะไปถาม ห สอบถามหอ เราก็ต้องถามเขานะว่าเก็บอะไรบ้าง ยังไงบ้างน่ะค่ะ
อืมค่ามัดจงมัดจำ
ใช่ค่ะ
แล้วค่าเริ่มต้นที่คุณเอื้อยจ่ายแบบหอทั่วไปในที่ละแวกที่คุณเอื้อยไปดูเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าห้อง ก็คือประมาณสอง สองพันสี่ สองพันห้า แล้วก็จะมีค่าน้ำค่าไฟเพิ่มค่ะ ไม่เกิน สามพัน ค่ะ
บางหอเห็นอ่าทางเราเคยแบบเคยลงสัมภาษณ์อะไรเงี้ย
ค่ะ
เคยได้ยินมาแบบว่าเออบางหอเก็บเก็บค่าไฟหน่วยละเจ็ดนี่ถือถือว่าแพงไหม
ถ้า ถ้าอยู่ในหอก็ถือว่าปกติค่ะ แต่ถ้าเป็นค่าไฟทางบ้าน ก็คือถูก แพงมาก
อืมมัน
ถ้าเป็นค่าไฟในบ้านเป็น
มันต่างต่างจากทางบ้านประมาณสามหน่วยใช่ไหมคะ
มันจะแพง ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าแสดงว่าการที่อยู่หอเนี่ยมันคือการค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมคุณเอื้อยถึงเลือกมาเรียนทางไกลล่ะคะ
ก็ <chuckles> ตอนแรกก็คือไม่ค่อยอยากอยู่ในจังหวัดตัวเองอะ เราแบบเออ
อืม
เราก็ไม่ค่อยอยากอยู่ศรีเกษอะ เราก็ เออ อยากอยู่ข้าง ตอนแรกก็คือสอบติดอยู่กรุงเทพ แล้วทีนี้ค่าหอมันแพงมากแบบถูกสุดแล้วมันไม่ปลอดภัย ก็คือแค่ต้อง ห้าพัน แล้วอะ อยู่กรุงเทพถ้าเราจะไปเรียนคือถูกสุดก็คือ
อืม
ห้าพัน แต่มันไม่พอ มันไม่ไหว ค่ากินค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างหนัก ก็เลย เออ ย้ายมาเลือกอยู่จังหวัดใกล้ ๆ กัน ก็คืออุบลใกล้ศรีเกษ
อืม
ค่ะ
อ่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องพื้นฐานในการเลือกหอที่จะแบบเลือกโซนทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นอันนี้ก็เกี่ยวใช่ไหมคะอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อคุณเอื้อยเคยเลือกเลือกหอผิดแล้วมีการย้ายออกบ้างไหมคะ
เคยค่ะ ตอน ตอนปี หนึ่ง ตอนนั้นเรามา มาสอบสัมภาษณ์ แล้วทีนี้ก็จะมี
อืม
ค มีคน มีคุณตาคนหนึ่งเขาไปแจกใบปลิวหอ เขาก็ เออ ๆ มาดูเราไม่ เราไม่ แบบเราไม่ค่อยมาได้มาในเมืองอุบลเนาะ ก็ไป เออ ตามที่เขาไปก็ไป ไปดูก็โอเค หอโอเค ห้องใหญ่ดี แล้วมันก็อยู่ใกล้ อยู่ ส ฝั่งนู้น อยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งตรงข้ามกันอะ คนละถนน แต่ คนละถนน ถนนเดียวกันแต่คนละฝั่งอะ เออมันก็
อืม
เออ มันก็ เออ ๆ นิดหนึ่ง มันไกลจากมอไม่มากก็ไปดู ทีนี้ไปดูก็โอเค ไปดูเรา เราเลือกอยู่คนเดียว แล้วก็มีเพื่อนไปอีก สอง คน แต่เพื่อนเขาเช่าอยู่ห้องเดียวกัน
อืม อืม
ทีนี้มัน มันก็จะมีปัญหาตรง เราไปแรก ๆ เออ กฎ เป็นกฎที่ เป็นหอที่กฎเยอะมาก
ยังไงเหรอคะ
เป็น กุญแจเขาจะล็อกประตูทุกครั้งที่เข้าออก กลางวันไม่จะ
ไม่
ไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนล็อกหมด
มันเป็นการ save save
ใช่ ล็อกแบบล็อกเลย ล็อกจนแบบ แบบ เออ เราจะเอารถออกไปเรียนอะตอนเช้า แบบข้างหน้าลูกเจ้าของหออะ เรากำลังจะออกแล้วน่ะ สตาร์ตรถคืออีกนิดหนึ่งอะ อีกประมาณ ห้า ก้าวเราจะออกแล้ว เขาล็อกประตูใส่หน้า เขาล็อกใส่หน้าอย่างงั้นเลย แล้วตอนนั้นกลับมา กลับมาเหนื่อยมาก เรียนซ้อมตอนปี หนึ่ง มีการซ้อมมีนู่นมีนี่เยอะ กลับมาเหนื่อยมาก เปิด กำลังจะ กำลังจะไอ้นี่ไปปุ๊บ เฮะ กูก็ คือเรากำลังจะเปิด เราแบบ เราออกมา เราจะกลับหอ เรากำลังจะเปิด เจ้าของหอเขา ลูกเจ้าของหอเขาซักผ้า แล้วเขาก็ปิดต่อหน้าเราเลย
อ๋อก็คือเรากำลังจะออก
ไม่ เรากำลังจะ ถ้าเราจะออกจะเข้าอะ ต่อหน้าต่อตาเขาปิดเลยอะ
อืม คือคืออันนี้คือเขาไม่รู้หรือว่าเขาเขาเมินเฉยหรือยังไง
ไม่ เห็นต่อหน้าเลย
อ๋อคือเรากำลังสตาร์ทรถเอารถออก่มาแล้วเขาแล้วเขาก็เห็น
ใช ใช่ เขาเห็นเขาล็อกแล้วเขาก็มองหน้าเรา
แล้วเขาก็ล็อก
แล้วพอตอนเราจะเข้าไป เห็นต่อหน้าต่อตาเลยอะ แล้วเขาก็ล็อก เลือดเย็นมาก ล็อกเลยแบบ เรา โอ้
ระบบ safety แน่นหนามากเลย <chuckles> อ๋อนั่นนั่นก็คือทำให้คุณเอื้อย
แต่แบบ ใช่
ลาออกมา
ไม่ ๆ อีกเรื่องหนึ่งเขา
เออเอาออกมา
เขาเลี้ยงหมา
อืมบอกไป
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาเลี้ยงหมา หมาเขาเป็นหมาพันธุ์เล็ก หมาพันธุ์เล็กที่เสียงแหลมมาก ที่เราเป็นห้อง ตอนนั้นเราอยู่ห้องชั้น สอง แล้วแบบมันเป็นบ้า เป็นหอที่เขาอยู่ด้วยอะ เขาเป็นหอที่มีบ้านอยู่ เขาอยู่
อืม
แล้วตรง เรา เราเป็นตึกแรก คือตึกที่ติดกับบ้านเขา แล้วก็จะมีตึกข้างหลังที่อยู่ข้างหลังอีก แล้วตึกแรกมันมีสนามหญ้าข้างหน้า แล้วที่จอดรถก็อยู่ข้าง ๆ แล้วหมาเขาเป็นหมาที่ตัวเล็ก เราอยู่ข้างบนแล้วมันเป็นระเบียง ระเบียง
เสียงเสียงหมาก็จะเป็นเล็กๆอะไรเงี้ย
ใช่ ระเบียง แล้วแบบ เออ เราจะไปเรียนเราก็ต้องออกมา เราก็จะถึงระเบียงเลยเนาะ
อือฮึ
หมา น้องหมามันมองตั้งแต่สนามหญ้ามาหาเราอยู่บนชั้น สอง แล้วมันก็เห่าเลย มันเห่าเราเลย แล้วแบบเราก็ลง โอ้ เจ้าของหอก็อยู่ เจ้าของก็อยู่ตรงนั้นก็คงเก็บแหละ เห็นว่าเรากำลังจะลง เราก็ลงไป
อืม
ไม่ เราลงไปถึงชั้น ไอ้นั่นอะ สุดบันไดแล้วอะ ชั้น หนึ่ง แล้วอะ
อ๋อก็แต่เขาก็ยังปล่อยให้มารบกวนคนเช่าอะไรเงี้ย
มัน ใช่ มันวิ่งมาหาเลย มันวิ่งมาหาเรา
แล้วก็เห่าต่อหน้า
ใช่ มันวิ่งมาหาเรา แล้วเราก็วิ่งขึ้นบันไดจนมันขึ้นบันไดมาถึงช่วงชั้น ส เกือบชั้น สอง เกือบถึงห้องเราแล้ว มันวิ่งมาอย่างงั้นเลย
อืม
คือแบบ โอ้ ไม่ได้แล้วหมาตัวนี้
<chuckles> เออเอาจริงถ้าถ้าที่คุณเอ้ยฟังอะไรนะที่เล่าให้ฟังใช่ไหมเรารู้สึกว่าจริงๆการเลือกหออะไรการเลือกโซนคือมันสำคัญกับสภาพจิตใจกับสภาพแวดล้อมที่เรากำลังจะอยู่ด้วยอันนี้เราเข้าใจคุณเอ้ยว่าเออการได้ยินเสียงหมาที่ที่มันเสียงเล็กเสียงแหลมที่เราไม่ชอบทุกวันอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าบางทีเรากลับมาเหนื่อยๆเราก็อยากมีที่พักผ่อนหย่อนใจทำให้สมองโล่งๆว่าเรากลับมาพักผ่อนที่หออะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
แล้วเรากลับมาเจอสภาพแวดล้อมที่เรารู้สึกไม่โอเค อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่รู้สึกว่าเออการเลือกหอควรเลือกดีๆทำให้สภาพจิตเราอ่ารู้สึกเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
safe zone มากขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วมันจะมีอันหนึ่งที่แบบเป็นอะไรที่แบบตราตรึงใจเรามาก
อืม
ตอนนั้นเรากับกับเพื่อน
ยังไง
เอา ก็ไปตลาดนะ จะซื้อของมากินประมาณ ห้า โมง ห้า โมงเราก็ไปกับเพื่อน สอง คนขี่มอไซค์ไป แล้วพอเข้าหอ เข้าหอแล้วอะ เข้าหอแล้วก็รัดกุญแจเสร็จแล้ว อยู่ เขาก็ปล่อยหมาเขาเลย แล้วหมาก็มากัดเขากับเพื่อนที่อยู่บนมอไซค์อะ
อืม
มันกระโดดกัดเลย หมาไม่ แล้วเจ้าของหอก็บอก "น้องไม่กัดหรอก น้องไม่กัดหรอก น้องอยากเล่นด้วย" ทั้งที่เรากับเพื่อนโดนกัดเลือดแล้วอะ คือแบบ
<laughs>
โอ้ หมาเธอไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนนะ
<chuckles> ไม่หมาหมาเขาไม่ได้รักทุกคน <chuckles> แล้วก็พูดอย่างนี้
ใช่แล้วแบบ แล้วแบบเราก็ต้องเจออย่างงี้ตลอด แล้วแบบเวลาเราจะออกไปเอารถน่ะ เขาก็จะปล่อยหมาเล่นตอนเช้า เราตอนมีปี หนึ่ง เราแบบ เจ็ดโมงครึ่ง เราก็ออกจากห้องแล้วอะ เจ็ดโมงกว่า ๆ เราก็ออกจากห้องแล้ว เป็นเด็กขยัน เราก็จะไปเอามอไซค์ เขาก็ปล่อยหมาเขา แล้วแบบเคยเห็นพวกหนังอินเดียไหม ที่เขาเหมือน ล วิ่งเล่นแอบกับเสากันอะ แล้วเขา
อืม
ก็คือเรากับรถ เราแอบรถอะ เราเอาเหมือนรถเป็นเสา แล้วหมาอะเป็นอีกคนหนึ่ง วิ่งหลบกัน หลบกันอะ เอาขาขึ้นเอาขาลง กว่าเจ้าของหอจะมาตั้งนาน ทำให้เราแบบ โอ้ ฉันต้องใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้เนี่ย
อืมมันมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออการเลือกหอนอกจากจะเลือกอ่ะหนึ่งการตั้งราคาที่ตัวเองที่อยาก่ได้สองก็คือการตั้งแบบมาตรฐานหอว่าตัวเองอยากได้ยังไง่
ใช ใช
สามก็คือตั้งตั้งแบบว่าเขาเรียกอะไรเจ้าของหอว่ามี
เจ้าของ หอ
mindset เกี่ยวกับความคิดการทำธุรกิจหรือการ
อือใช่
take care ลูกค้ายังไงเออนี่คือสำคัญเออเห็นว่าคุณเอื้อยพอย้ายหอแล้วชีวิตดีขึ้นเพราะว่า
ใช่ ใช่
เจอเขาเรียกอะไรอะเจ้าของหอที่
อ๋อค่อนข้างใจดี
ค่อนข้างใจดี take care take care มากเพราะว่าตอนที่คุณเอื้อยเล่าก็คือตกใจนิดนึงอารมณ์แบบว่าคุณเอื้อยปิดเทอมแล้วกลับบ้านประมาณสามเดือนแต่ว่าเจ้าของหอยังเข้ามาในห้องแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้
เออใช่ ใช่ รดน้ำมาทำความสะอาดให้
ใช่คือแบบโอ้โหก็คือใส่ใจจริงๆแล้วก็อืม
แล้ว
ไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ แล้วแก ก็หอ หอประจำแกจะแจ้งนะ ถ้าจะเข้ามาทาสีแกจะบอกว่า เออ จะมาทาสีติดกรงนะ แล้วจะแจ้งบอกใน LINE แล้วก็เหมือนช่วงนั้นช่วงปี
อืม
สอง เราย้ายมาก่อนขึ้นปี สอง เนาะ ปี สอง แล้วมันก็จะมีช่วงที่ต้องเตรียมรับน้อง เตรียมกิจกรรมรับน้อง เราปิดเทอมเราต้องอยู่อะ แล้วเพื่อนเขาก็กลับบ้านหมดแล้วเราก็ต้องอยู่ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มะม่วงออก คุณลุง คุณลุงเจ้าของหอก็เอามะม่วงมาแขวนไว้ให้หน้าประตู
อืม
เราก็กินไม่หมด
อุ้ยน่ารักมากเอาจริงกว่าจะเจอเจ้าของขอที่แบบว่า take care แบบเออด้วยความที่เขาเห็นเราอยู่คนเดียวใช่ไหม่
ใช
อืมมามาจากทางไกลแล้วเห็นอยู่คนเดียวก็เลยดูมาดูแลเหมือนลูกตัวเองลูกหลานตัวเองเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ใช่ บางทีแบบเราก็ไปเล่นห้องเพื่อนข้างล่าง เขาก็ บางทีเขามีอะไรเขาก็เอามาให้ มาแบ่ง เหมือนผลไม้มันเยอะ เขาก็เอามาแบ่งให้
อืม เอ่อนอกจากที่เราจะเลือกอันเนี้ย mindset อะไร การที่เรามีแบบ มิตรภาพกับเจ้าของหอแล้วก็แบบ
ใช่
เพื่อนร่วมห้องหรือว่าเพื่อนข้างห้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นพื้นที่ safe zone ที่เด็กมหาลัยคืออยากได้แหละเพราะว่า
ใช่
มันเป็นการฮีลใจแบบเราเหนื่อยมาจากอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ยังมีมิตรภาพดีๆที่ให้กำลังใจเราทำให้เราอยากมีชีวิตต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันเป็นการเพิ่มพลังบวกอย่างหนึ่งในชีวิต
ใช่ แต่ แต่ก็เสียอย่างเดียวในการมาอยู่หอนี้
อืม
คือหอข้างหลัง
ทำไมอ่ะ
หอข้างหลังเขาค่อนข้างเสียงดังมาก
อืม
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขามี มีบอล บอลลีก บอลอะไรงี้น่ะ
อืม
เสียงดังมาก แล้วแบบมันเป็นต่างประเทศอะ ตี สอง ตี สาม ยังเสียงดังอยู่ แล้ววันนั้นอยู่ดี ๆ แม่งจุด แบบจุดพลุ หอข้างหลังจุดพลุแบบเออ
อันนั้นช่วงเทศกาลหรือเปล่า
ไม่ บอลเสร็จช่วงบอลเสร็จอะ
ไม่เลยเหรอ
แล้วเหมือนฉลอง หรืออะไรแหละมันก็เขาก็เออใช่
อ๋อบอลโลกที่ช่วงที่ผ่านมา
เขาก็จุดพลุกินเหล้าเฮฮาแบบ โอ้
ก็ความความสุขเขาแหละแต่ด้วยความที่แบบอยู่ใจกลางเมืองใช่ไหมมัน่ก็มันก็ต้องมีความเกรงใจนิดนึงเพราะด้วยความที่อ่าเราอยู่สูงกว่าเขาแล้วอาจจะทำให้เราโดนเศษพลุเศษอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าควรเลือกสภาพแวดล้อมด
ใช ใช่ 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 แล้วก็แล้วก็ควรแบบ
ี
เออ คนอื่นก็ควรเกรงใจหรือระมัดระวังในการใช้ชีวิตในหอ เพราะมันอยู่กลางเมืองเนาะ
ๆอืม
แล้วแบบ บางทีเราไม่ว่านะ ถ้าเสียงดังตอนแบบ เออ ดึกประมาณ สี่ห้า ทุ่มพอว่า แต่นี่เขาเสียงดังตอนตี สอง ตี สาม เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนพักผ่อน แล้วมาเสียงดังงี้
อืม
มันเงียบอยู่แล้วเนาะตอนดึก ๆ แล้วเขาก็เสียงดัง มันก็ได้ยินไปทั่วเลย
แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณเอื้อยพอยอมรับได้หรือเปล่าหรือยังอะไรยังไง
ใช่ ค่อนข้างได้ เพราะว่าห้องเป็นห้องที่ค่อนข้างเก็บเสียงอยู่ แล้วเวลาปิดประตูมันก็จะไม่ค่อยมีเสียงเข้ามา
อืม อ๋ออันนี้คือช่วงที่เราเปิดประตูออกไปข้างนอกนะ
ใช่
อืมก็ถือว่าเป็นการออกแบบห้องมาตรฐานห้องที่แบบต้องเก็บเสียงเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหออะไรอย่างเงี้ยบางที
หอวัยรุ่นหอมหาลัย
เออหอมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็อาจเอาเพื่อนแบบเพื่อนต่าง่ต่างจังหวัดไม่ก็เพื่อนในมหาลัยมา
อาใช มาเล่น นั่งเล่นด้วย
มาเล่นเออซึ่งมาตรฐานหอก็คือควรเก็บเสียงจริงๆอัน่
ใช
นี้อ่า แต่ถ้าแบบว่าส่วนมากหอที่เราเราเคยเจอนะไม่ก็โรงแรมอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเก็บเสียงเท่าไหร่
ใช่
ซึ่งการเลือกหอหรือโรงแรมที่ดีมันควรเก็บเสียงจริงๆเอออันนี้ก็เป็นมาตรฐานหนึ่งที่
ใช่ แล้วก็
พื้นฐานหนึ่งที่เราควรเลือกเนาะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่หอทั่วไปจะแบบผนัง เพดาน เพดานต่ำมาก
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ มันดูอึดอัด แล้ว แล้วก็ระเบียงหน้าต่างระเบียงคือแคบ มันดูแบบแสงไม่เข้าแบบ
ด้วยเออด้วยความที่เวลาคนสร้างอะไรเงี้ยเขาอาจจะไปพยายามประหยัดงบเนาะ
ใช่ อืม
เน้นเน้น
เน้นประหยัดแต่แต่ค่อนข้างใช้ชีวิตแล้วหดหู่
อืมเน้นประหยัด
ถ้าเป็นเพดานต่ำ แล้วก็ไม่ค่อยมีหน้าต่าง คือแบบรู้สึกเหี่ยวเฉามากในแต่ละวัน ถ้าใช้ชีวิตอย่างงั้นน่ะ
อืมมันจะไม่มีความสดอ๋อมันเป็นจะมันเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะหัวเฮงใช่ไหมเออแบบเวลาเขาสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาเอาซิมแสมาดูแบบเอ้ยเราสร้างตรงนี้ดีไหมด้วยความที่มันเปิดโอเพนทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมุมนี้ดีทำให้ฮีลใจอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็พอเข้าใจ
เออ ใช่ ใช่ อืม เข้าใจ
อืม
มันเป็นแบบความเชื่อกับสถาปนิกกับต้องไอ้นี่นะ
ใช่ มันอ่ะอันนี้เทียบเลยเลย เหมือนตอนเด็กๆใช่ไหม ที่เขาบอกว่าสีมีผลต่อเด็ก
ใช่
เออ เราก็รู้สึกว่าเออถึงถ้าสีมีผลต่อเด็กสิ่งแวดล้อมหรือหน้าประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยก็มีผลต่อสภาพจิตใจเราเหมือน่กันอ่า
ใช
อ่าแล้วคุณเอื้อยคิดถูกไหมที่ตัดสินใจที่จะอยู่หอปัจจุบัน
ค่อน ค่อนข้างคิดถูก เพราะว่าเรา อย่างน้อยเรามีอะไรเราแจ้งหอ เจ้าของหอได้
อืม
อ้อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งกับหอเก่า แล้วหอ เพื่อนเรามีอีกคนหนึ่งที่อยู่หอนั้นเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาอยู่ ข ตึกข้างหลังเขาอยู่ครบปี
อืม
แล้วเขาก็แจ้ง อ ก่อนออกจากหอประมาณ ยี่สิบแปด วัน
อืม
แล้วนี้เจ้าของหอเขาก็ยังแจ้งไม่ครบ หนึ่ง เดือน เขาไม่จ่ายเงินมัดจำให้
อันนี้เขาได้แจ้งล่วงหน้าก่อนหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
เขาเขาบอกให้แจ้งก่อน หนึ่ง เดือน แล้วเพื่อนเราก็แจ้งก่อน
อืม
หนึ่ง เดือนแล้ว เขาก็ยังไม่จ่ายค่าห้อง ค่ามัดจำให้ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตอนนั้นเรา
อ๋ออารมณ์เหมือนจะอุบอุบเงิน
ใช่เขาอุบงิบไว้ เพราะว่าเพื่อนอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่ง ปี สองสาม เดือนน่ะ มันก็ควรให้ตั้งแต่ หนึ่ง ปีแล้ว ไม่ควรแบบ เออ แจ้งตอนไหนก็ ก็ได้ไหม ถ้าอยู่ หนึ่ง ปีกว่า ๆ แล้วน่ะ
อ่าอ่า
อันนี้เขางุบงิบไว้เลย แล้วตอนนั้นเรา เป็นช่วงที่เรา จ เด็กใหม่ ๆ ปี หนึ่ง เราจ่ายค่าหอเนาะ เราก็จ่ายไป เขาไม่มีเงินทอน คือเขาก็จะ "คุณยายลดให้ หนึ่ง บาทนะคะ" เขาย้ำประมาณ สามสี่ รอบ เขาหา ทั้งที่เขาหาเงินทอนไม่เจอ เขาหาตั้งนานแล้ว "คุณยายลดให้ หนึ่ง บาทนะคะ" เขาพูดย้ำอย่างงี้กับเราหลายรอบมาก
อืมเหมือนดึงเราไว้แล้วก็ให้ให้เราฟังในสิ่งที่เขาพูดเหรอ
อืมช เรารู้สึกว่า เออ เออ หนึ่ง บาทเหรอ อืม เดี๋ยววันหลังเอาเหรียญ ในใจเราอะ วันหลังเดี๋ยวเอาเหรียญบาทมาจ่ายเนาะ
อันนี้ก็เป็นการที่ให้คนฟังตัดสินใจว่า
ใช่
เออเราควรเลือกหอยังไงอ่ะคุณเอ้ยมีมาตรฐานในการเลือกหอยังไงบ้าง
เอาอย่าง
อืม
อย่างน้อยก็คือเป็นห้อง ห้องที่ค่อนข้างโล่ง มี มีเพดานสูงนิดหน่อย ไม่ต้องสูงมากก็ได้ สูงกว่าประมาณ สอง เมตรกว่า ๆอย่างน้อย
อืมให้ลมมันมันเข้าให้ลม่มันเปิด
ใช ระเบียงก็ควรมี แล้วก็ระเบียงเป็น ค ระเบียงที่ควรมี มีอะไร เขาเรียกกรง กรงใหญ่ ๆ ไว้แบบรับลมหน่อย
อืม
ถ้าเป็นระเบียงที่แบบ หรือบ้านห้องไหนที่ไม่มีระเบียงเลย เราจะรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นสิ่งที่มนุษย์อยู่ไม่ได้อะ
อ๋อมันเออระเบียงมันก็ดีอย่างหนึ่งสำหรับเด็ก่หอนะก็คือเราสามารถที่จะแบบเอาต้นไม้ที่แบบที่เราชอบมาวาง่ไว้ให้ตื่นเช้ามาเจออะไรเงี้ย
ใช เออ ใช อืม หรือไม่ก็ตากผ้าแบบไม่ต้องเหม็นอับ
แล้วอืม อืมด้วยความที่ช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะอะไรเงี้ยอากาศออกซิเจนบางทีมันอาจจะเข้าห้องไม่พอแต่ถ้าเราเลือกแบบว่าเพดานสูงหน่อยลมก็เข้าถึงพอแต่ถ้าเลือกเพดานต่ำหน่อยหนึ่งก็หนึ่งก็คือร้อนแหละเพราะว่าประเทศไทยคือร้อนมาก
ใช่ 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 มัน ใช่ ร้อน
อืมแล้วก็ทำให้ลมไม่ผ่านพอลมไม่ผ่านอะไรเงี้ยด้วยความที่เซลล์สมองใช่ไหมมันมันต้องการออกซิเจนเยอะแล้วก็พวกเลือดพวกอะไรเงี้ย
ใช่ จริง
กระบวนการหลักๆมันคือการใช้ออกซิเจนแล้วก็น้ำใช่ไหม
ใช่
และทำให้อาจจะทำให้ร่างกายเราป่วยง่ายถ้าเราได้รับอากาศไม่มากพอ
ใช่ ใช่
อืม
อย่างน้อยแบบได้อากาศสูด อากาศสดชื่น หรือแบบเต็มปอด อย่างน้อยให้เรามีเออ
อืม อากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
หายใจโล่ง อะไรอย่างงี้หน่อย
อืม ก็ฝากคนดูให้ไป ไปถามแบบ หนึ่งก็คือดูพฤติกรรมเจ้าของหอเลยว่าเขาเป็นยังไง
ใช่
แบบใจดีไหม แบบบางทีบางหอที่ไปถามเขาอาจจะไม่ให้ดูห้องอะไรเงี้ย
จริง
ซึ่งอันนี้ก็คือเราอาจจะคิดได้เลยว่า
เขาค่อนข้างเป็นคนขี้งกแน่เลย
เฮ้ย อืมไม่ อารมณ์แบบว่าเขาไม่ค่อย take care ก่อน ค่อนข้าง take care ลูกค้าหรือแบบคนที่มาดูห้องอันนั้นเราก็รู้ได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้เขาใส่ใจ
ใช่
ใส่ใจจริงๆ อืม อันนี้ก็ฝากด้วย ส่วนพวกค่าฟงค่าไฟค่าน้ำอะไรเงี้ย ให้เราไปประมวลเองว่าค่าใช้จ่ายหรือมาตรฐานที่เราตั้งงบ
ใช่ ในแต่ละเดือน
เออ มันพอไหม แล้วเราก็หารหารดูว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม ทำให้รู้สึกว่าการตั้งมาตรฐานก็จะทำให้เราควบคุมการเงินของเราได้
ใช่ แล้วก็ในการเลือกหอก็เลือกแบบสิ่งรอบด้านด้วย บางทีก็อาจจะเป็นเพื่อนห้อง เพื่อนข้างห้อง
อืม
แต่ถ้าเรามาอยู่แล้วรู้สึกใช่
หรือสิ่งแวดล้อมอะ
เรามาอยู่แล้วรู้สึกว่ามันอึดอัด ไม่ว่าจะห้องข้าง ๆ ถ้าเป็นห้องข้าง ๆ ครั้งแรกเราอาจจะลองแจ้งเจ้าของหอดู เขาอาจจะเผลอเสียงดังมาบ้าง เขา เออ ก็จะอาจจะสะ
อ่า ก็ตักเตือนเขา
ใช่ แต่ถ้ามันไม่ค่อยไหว เพื่อนข้างห้องไม่เท่าไร แต่ถ้าเจ้าของหอไม่ค่อยไหว รู้สึกไม่โอเค แล้วก็อยากให้เพื่อน ๆ ได้ออกมาอยู่ ออกหอใหม่เลย เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึก toxic ในการใช้ชีวิตในหอมาก
ใช่บางทีการ toxic อ่า ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย จะทำให้เสีย นอกจากเสียสุขภาพจิตแล้ว ยังเสียความรู้สึกแบบ เป็นช่วงมหาลัยที่มีความทรงจำไม่ดีเออ
ใช่
อย่างน้อยๆนะคะ ก็ถึงแบบ เฮ้ย ถึงงบประมาณไม่พออะไรเงี้ย เราเก็บเลย แล้วก็พยายามหาสภาพแวดล้อมที่ดีๆให้ตัวเอง แล้วก็ค่อยย้ายออกมา อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณเอื้อยนะคะ เอ่อ ส่วนช่องทางติดตาม
ค่ะ
ฝากกันมาหลายรอบมาก
ฝากมาแล้ว
เรา <chuckles> อ่ะๆ งั้น งั้นก็ฝากอีกสักรอบนึง อ่ะฝาก
อานะคะ ก็จะเป็นไอจีนะคะ เอ ยู อี วาย ขีด เอส ยู พี พี ที ที เอ อาร์ ค่ะ
อืม อันนี้เดิมเดิมเป๊ะๆ
<chuckles>
ใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
อ่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ฟัง แล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ ถ้าอยากติดตามเรื่องราวชีวิตมหาลัยของพวกเรานะคะ หรืออยากให้แบบได้ข้อคิดหรือข้อสรุปที่แบบสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้นะคะ อ่า สามารถติดตาม Subscribe ปักกระดิ่ง ติดตามคลิปสนุกๆใหม่ๆจากพวกเราหรือสาระที่คุณอยากรู้นะคะ
อยากรู้ค่ะ
ได้ในรายการชีวิตให้เล่า กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
You'll get plenty of loving, just you wait and see. Can't